สวัสดีครับกับผมเซียนโป้นะครับผม พบกันในช่องหาทำไปเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็มาสำรวจ ป่าเห็ดโคนครับผม ไปกันเข้าไป ดูแปลงเก่าๆครับที่เคยได้ไม่รู้จะมีขึ้นหรือเปล่านะครับผม ไม่รู้จะมีขึ้นหรือเปล่า สำรวจป่าเห็ดโคนครับผม ได้ข่าวมาว่าฮะกำลัง ปิเลยแต่ไม่รู้ปิยังไงครับผม ไม่รู้ปิยังไงครับผม ดูนะครับ แปลงที่เคยเอาเนี่ยครับ ดินแตกนี่ใช่ป่ะครับ ไม่ใช่ครับผม ไม่มีแล้วครับผม มาดูแปลงครับมาดูแปลงเก่าๆที่เคยขึ้นครับผม มาสำรวจดูครับผม จะมีเห็ดหรือเปล่านี่ครับแปลงเก่า แปลงเก่า มาดูดินแตกครับผมจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม ไม่รู้แตกอะไรครับแตกไส้เดือนหรือแตกเห็ดก็ไม่รู้ครับผม ยังไม่เห็นวี่แววครับผม ยังไม่เห็นวี่แววเลย มาสำรวจป่าเห็ดโคนนะครับวันนี้ สำรวจป่าเห็ดโคน ไม่มีวี่แววครับยังไม่มีวี่แววเลย ยังไม่มีวี่แววครับผม ไปเรื่อยๆครับผม ไปเรื่อยๆ นี่ครับแปลงนี้ยังไม่ขึ้นเลยครับ ยังไม่ขึ้นเลย ไม่มีวี่แววครับผม แปลงต่อไปครับ แปลงต่อไป ยังไม่มีวี่แววนะครับผม วันนี้วันที่25 ตุลาคมยังไม่มีวี่แววนะครับผม คาดว่าอีก 2-3 วันน่าจะโผล่ครับผม ยังไม่มีวี่แววครับผม ยังไม่มีวี่แววเลย ยังไม่มีวี่แววครับผม ดูดินแตกครับผม มีไหมเอ่ย ก็ยังไม่เห็นครับผม ดินยังไม่แตกครับ ดินยังไม่แตกเลยครับผม ดินยังไม่แตกครับผม โอเค สำรวจแค่นี้พอนะครับผม สำหรับเห็ดโคนวันนี้ยังไม่ขึ้นครับผมมาสำรวจป่าเฉยๆนะครับผม กับผมเซียนโป้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมในช่อง หาทำไปเรื่อยๆครับผม กับผมเซียนโป้ฮะขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามกราบสวัสดีครับผม